ซึ่งมีรูปถ่ายและเลขประจำตัวประชาชน เช่น ใบขับขี่ หรือพาสปอร์ตเป็นต้น บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล กากบาทเลือกได้เพียงหนึ่งหมายเลข กากบาทให้ถูกต้องเพื่อป้องกันไม่ให้บัตรเสีย อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเทศบาลเมืองแม่โจ้ทุกท่าน เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองแม่โจ้ เทศบาลเมืองแม่โจ้ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนในเขตที่สองผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองแม่โจ้ เขตสองแทนตำแหน่งที่ว่าง ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ สามารถตรวจสอบรายชื่อของตนเองว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยใดได้ทางแอปพลิเคชัน Smart Vote ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store และ App Store หนังสือแจ้งเจ้าบ้าน หรือหน้าหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ อย่าลืมเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน แม้หมดอายุก็สามารถใช้ได้ หรือหลักฐานอื่นที่ทางราชการออกให้ ซึ่งมีรูปถ่าย และเลขประจำตัวประชาชน เช่น ใบขับขี่ หรือพาสปอร์ตเป็นต้น บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล กากบาทเลือกได้เพียงหนึ่งหมายเลข กากบาทให้ถูกต้อง เพื่อป้องกันไม่ให้บัตรเสีย อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเทศบาลเมืองแม่โจ้ทุกท่าน เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองแม่โจ้ เทศบาลเมืองแม่โจ้ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนในเขตที่สองผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองแม่โจ้ เขตสองแทนตำแหน่งที่ว่าง ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ สามารถตรวจสอบรายชื่อของตนเองว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยใดได้ทางแอปพลิเคชัน Smart Vote ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store และ App Store หนังสือแจ้งเจ้าบ้าน หรือหน้าหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ อย่าลืมเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน แม้หมดอายุก็สามารถใช้ได้ หรือหลักฐานอื่นที่ทางราชการออกให้ ซึ่งมีรูปถ่าย และเลขประจำตัวประชาชน เช่น ใบขับขี่ หรือพาสปอร์ตเป็นต้น บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล กากบาทเลือกได้เพียงหนึ่งหมายเลข กากบาทให้ถูกต้อง เพื่อป้องกันไม่ให้บัตรเสีย อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเทศบาลเมืองแม่โจ้ทุกท่าน เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองแม่โจ้ เทศบาลเมืองแม่โจ้ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนในเขตที่สองผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองแม่โจ้ เขตสองแทนตำแหน่งที่ว่าง ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ สามารถตรวจสอบรายชื่อของตนเองว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยใดได้ทางแอปพลิเคชัน Smart Vote ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store และ App Store หนังสือแจ้งเจ้าบ้าน หรือหน้าหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ อย่าลืมเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน แม้หมดอายุก็สามารถใช้ได้ หรือหลักฐานอื่นที่ทางราชการออกให้ ซึ่งมีรูปถ่าย และเลขประจำตัวประชาชน เช่น ใบขับขี่ หรือพาสปอร์ต เป็นต้น บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล กากบาทเลือกได้เพียงหนึ่งหมายเลข กากบาทให้ถูกต้อง เพื่อป้องกันไม่ให้บัตรเสีย อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเทศบาลเมืองแม่โจ้ทุกท่าน เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองแม่โจ้ เทศบาลเมืองแม่โจ้ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนในเขตที่สองผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองแม่โจ้ เขตสองแทนตำแหน่งที่ว่าง ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ สามารถตรวจสอบรายชื่อของตนเองว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยใดได้ทางแอปพลิเคชัน Smart Vote ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store และ App Store หนังสือแจ้งเจ้าบ้าน หรือหน้าหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ อย่าลืมเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน แม้หมดอายุก็สามารถใช้ได้ หรือหลักฐานอื่นที่ทางราชการออกให้ ซึ่งมีรูปถ่าย และเลขประจำตัวประชาชน เช่น ใบขับขี่ หรือพาสปอร์ต เป็นต้น บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล กากบาทเลือกได้เพียงหนึ่งหมายเลข กากบาทให้ถูกต้อง เพื่อป้องกันไม่ให้บัตรเสีย อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเทศบาลเมืองแม่โจ้ทุกท่าน เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองแม่โจ้ เทศบาลเมืองแม่โจ้ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนในเขตที่สองผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองแม่โจ้ เขตสองแทนตำแหน่งที่ว่าง ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ สามารถตรวจสอบรายชื่อของตนเองว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยใดได้ทางแอปพลิเคชัน Smart Vote ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store และ App Store หนังสือแจ้งเจ้าบ้าน หรือหน้าหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ อย่าลืมเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน แม้หมดอายุก็สามารถใช้ได้ หรือหลักฐานอื่นที่ทางราชการออกให้ ซึ่งมีรูปถ่าย และเลขประจำตัวประชาชน เช่น ใบขับขี่ หรือพาสปอร์ต เป็นต้น บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล กากบาทเลือกได้เพียงหนึ่งหมายเลข กากบาทให้ถูกต้องเพื่อป้องกันไม่ให้บัตรเสีย อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเทศบาลเมืองแม่โจ้ทุกท่าน เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองแม่โจ้ เทศบาลเมืองแม่โจ้ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนในเขตที่สองผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองแม่โจ้ เขตสองแทนตำแหน่งที่ว่าง ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ สามารถตรวจสอบรายชื่อของตนเองว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยใดได้ทางแอปพลิเคชัน Smart Vote ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store และ App Store หนังสือแจ้งเจ้าบ้าน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเทศบาลเมืองแม่โจ้ทุกท่าน เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงประชาสัมพันธ์จากตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองแม่โจ้ เขตสองแทนตำแหน่งที่ว่าง ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ สามารถตรวจสอบรายชื่อของตนเองว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยใดได้ทางแอปพลิเคชัน Smart Vote ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store และ App Store หนังสือแจ้งเจ้าบ้าน หรือหน้าหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ อย่าลืมเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน แม้หมดอายุก็สามารถใช้ได้ หรือหลักฐานอื่นที่ทางราชการออกให้ ซึ่งมีรูปถ่าย และเลขประจำตัวประชาชน เช่น ใบขับขี่ หรือพาสปอร์ต เป็นต้น บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล กากบาทเลือกได้เพียงหนึ่งหมายเลข กากบาทให้ถูกต้อง เพื่อป้องกันไม่ให้บัตรเสีย อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเทศบาลเมืองแม่โจ้ทุกท่าน เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองแม่โจ้ เทศบาลเมืองแม่โจ้ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนในเขตที่สองผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองแม่โจ้ เขตสองแทนตำแหน่งที่ว่าง ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ สามารถตรวจสอบรายชื่อของตนเองว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยใดได้ทางแอปพลิเคชัน Smart Vote ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store และ App Store หนังสือแจ้งเจ้าบ้าน หรือหน้าหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ อย่าลืมเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน แม้หมดอายุก็สามารถใช้ได้ หรือหลักฐานอื่นที่ทางราชการออกให้ ซึ่งมีรูปถ่าย และเลขประจำตัวประชาชน เช่น ใบขับขี่ หรือพาสปอร์ต เป็นต้น บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล กากบาทเลือกได้เพียงหนึ่งหมายเลข กากบาทให้ถูกต้อง เพื่อป้องกันไม่ให้บัตรเสีย อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเทศบาลเมืองแม่โจ้ทุกท่าน เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองแม่โจ้ เทศบาลเมืองแม่โจ้ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนในเขตที่สองผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองแม่โจ้ เขตสองแทนตำแหน่งที่ว่าง ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ สามารถตรวจสอบรายชื่อของตนเองว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยใดได้ทางแอปพลิเคชัน Smart Vote ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store และ App Store หนังสือแจ้งเจ้าบ้าน หรือหน้าหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ อย่าลืมเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน แม้หมดอายุก็สามารถใช้ได้ หรือหลักฐานอื่นที่ทางราชการออกให้ ซึ่งมีรูปถ่าย และเลขประจำตัวประชาชน เช่น ใบขับขี่ หรือพาสปอร์ต เป็นต้น บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล กากบาทเลือกได้เพียงหนึ่งหมายเลข กากบาทให้ถูกต้อง เพื่อป้องกันไม่ให้บัตรเสีย อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเทศบาลเมืองแม่โจ้ทุกท่าน เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองแม่โจ้ เทศบาลเมืองแม่โจ้ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนในเขตที่สองผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองแม่โจ้ เขตสองแทนตำแหน่งที่ว่าง ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ สามารถตรวจสอบรายชื่อของตนเองว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยใดได้ทางแอปพลิเคชัน Smart Vote ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store และ App Store หนังสือแจ้งเจ้าบ้าน หรือหน้าหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ อย่าลืมเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน แม้หมดอายุก็สามารถใช้ได้ หรือหลักฐานอื่นที่ทางราชการออกให้ ซึ่งมีรูปถ่าย และเลขประจำตัวประชาชน เช่น ใบขับขี่ หรือพาสปอร์ต เป็นต้น บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล เลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ อย่าลืมเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน